มายามหนูกันพี่น้อง อากาศหนาวหนาว โอ้ เพีย ได้หนูตัวใหญ่อีกแล้ว
ดูทางไม่ใช่ธรรมดา แต่ก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้ว
ป่าบัวยามมื้อคืนจ้าพี่น้องจ้า บัวแล้งน้ำ มันก็จะแห้งตายแบบนี้แหละ นี่ นายพรานไต้หนูอยู่นั่น มายามหนูจ้ะ มายามหนูยามเมื่อคืน น่ากลัวบ่ ไม่ต้องกลัวเพราะเดินทุกวัน อืม ขณะนี้เวลาสามทุ่มครึ่ง ไม่ไม่ไม่ดึกเท่าไหร่นะ อืม ป่ามันอยู่ใกล้บ้านเนาะ เราจะไม่กลัวเท่าไหร่ ถึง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  หนองน้ำมันแห้งจ้ะ แห้งมากแล้วก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เห็นไหม พอได้บ่ลูกพี่ แล้วมาเที่ยวป่าบัว เมื่อกี้ไปกินบัว ได้อยู่สองสองอันนะ มันหาไม่มี ไม่นี่ได้ไหม มีใครมาฉีกแล้วเนี่ย บัวเลี้ยงน้ำ บรรยากาศวังเวง เปิดอาราแล้วจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า นอนหลับฝันดี